ນີ້ຟຣີສະວ່າຍນ້ຳ ເຂົາວ່າ ວ່າຍນ້ຳສຳລັບເດັກ.
มีสไลเดอร์ลงน้ำด้วยอ่ะ
ໂອ້ ອັນນັ້ນມີສະໄລເດີ ອັນນີ້ມີເຄື່ອງບິນພຸ້ນນະ.
อุ้ย คือถ้าเราเป็นเปิดร้านอาหารเนาะ แล้วเรามีบ่อน้ำเนาะ สระน้ำนี่ก็เป็นสระแบบเนี้ย ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ถูกไหม
ແມ່ນ.
เออ ปลอดภัย
มีของดีจะเล่า เว้าสู่กันฟัง
ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມໃນຕອນນີ້ເນາະ. ຕອນນີ້ໂຕ້ຍແລ້ວກະເອື້ອຍວັນ ດຽວນີ້ຖືກຖິ້ມແລ້ວທຸກຄົນ ຖືກອ້າຍໂລດຖິ້ມ ຖືກເຈ້ປູຖິ້ມ ເຫຼືອແຕ່ສອງຄົນ ບໍ່ມີໃຜຢາກຢູ່ນຳເຮົາລະ. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ເຂື່ອນ
พัทยา
ພັດທະຍາ ພັດທະຍາ ພັດທະຍານ້ອຍ.
เออ พัทยาน้อย อยู่
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນເປັນເຂື່ອນຫຍັງວະ? ເຂື່ອນສິລິນ
เขื่อนสิรินธร
ເຂື່ອນສິລິນທອນເດີທຸກຄົນເດີ. ນີ້
แต่เขาเรียกว่าพัทยาน้อย
ອໍ ເອື້ອຍວັນເຄີຍມານີ້ບໍ່ລະ?
เออ เคยขับรถผ่าน สมัยก่อนทำงานอยู่ช่องเม็กไง
แค่เคยขับรถผ่าน
มา เออๆ
เฉย
พอเห็นคนเยอะเราก็จะขี้เกียจแวะลงไง เราก็จะ ช่วงคนเยอะคือช่วง เขาเรียกไงดี สงกรานต์อะ สงกรานต์หน้าร้อนเนาะ คนมาเล่นน้ำไง
ເອີ ເຫັນຢູ່ໄກໆ ມີບ່ອນຫຼິ້ນນ້ຳຢູ່ຫັ້ນພ້ອມ.
นี่เด้ นี่เด้ นี่
ປ້າ ຄົນມາຫຼາຍຢູ່ເດ້ເນາະ.
เขาก็จะเป็นร้านอาหารไง เราลงไปเดินข้างล่างไหม
ດຽວອັນຟຣີໆ ເຂົາເຈົ້າຂຽນວ່າຟຣີຫຍັງ? ຟຣີສະນ້ຳເດັກ ສວນສະໜຸກ. ອຸ້ຍ ນອກກະເດັກນ້ອຍຄືກັນ.
คุณจะไปเล่นไหมล่ะ
ເຮົາຄ່ອຍໆຍ່າງໄປທາງນີ້ ລອງໄປ
เราเดินทางนี้ดีกว่า
ອັນນີ້ກໍມາຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະ.
ฟรีสระว่ายน้ำเหมือนกัน เห็นป่ะ เสื้อแดงๆ
ແມ່ນ. ໂອ້ ນ້ອງເບິ່ງຈັ່ງໃດກໍຟຣີແລ້ວນັ້ນນະ. ເດັກນ້ອຍ ເດັກນ້ອຍ ເດັກນ້ອຍລາເຂົາຫຼິ້ນນ້ຳເຂົາເກັ່ງເດ້ຢູ່ແຖວນີ້.
เออ อยากได้แพ
ເອົາໄປໄວ້ນະ ໜອງເອື້ອຍວັນວະ.
เออ เอาไว้ดอกสักอันหนึ่งไหม ดี พอดีเขาไม่มีใช้อันนึง
ตัวใด
เขาไม่ใช้อันนึง
ໂອ້ໂຫ
เรามาเอาไปเลย
ໄປ ໃສ່ຫຼັງລົດກັບບໍ່?
สองคนยกกลับบ้านอีกแล้ว ไปไหนไปหาแต่ลักของของเขาอยู่นี่ละ สองพี่น้องนี่
ໄອ້ໂລດກໍໜີລະ ເຮົາຊິເອົາກັບຈັ່ງໃດລະບັດນີ້?
ค่อยๆ เข็นไป
ແຖວນີ້ນີ້ຮູ້ສຶກວ່າຮ້ານອາຫານຄ່ອນຂ້າງວ່າຫຼາຍ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊ່ວງທີ່ຄົນມາຫຼາຍກາງຄືນກໍມີບໍ່ ຫຼືວ່າກາງຄືນບໍ່ມີ?
ไม่น่าจะเท่าไหร่นะ ไม่น่าจะเท่าไหร่ เรื่องไฟฟ้าด้วยหรือเปล่า พี่ไม่มั่นใจว่าเขามีไฟใช้ไหม
ແຕ່ວ່າໄຟຟ້ານີ້ຄືຊິບໍ່ມີ ແຕ່ວ່າເບິ່ງບໍ່ເຫັນສາຍໄຟຟ້າເຂົ້າໄປໃນ.
ฮะ
ໂອ້ ມີຢູ່ ມີຢູ່ ອັນນີ້ມີສາຍໄຟຟ້າ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ບໍ່ມີເດ້ ສາຍໄຟຟ້າຢູ່ນີ້. ເຂົາຈະຕໍ່ຫາກັນເນາະ. ໂອ້ ມີສວນເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນພ້ອມກ່ອນມັນ. ນີ້ມີສະຢູ່ຫັ້ນພ້ອມ ເອື້ອຍວັນ ຢູ່ທາງກາງຫັ້ນ.
เราลองเดินขึ้นไปดูไหม
ไปสิเอาสิ
เขาน่าจะให้เราเดินขึ้นไปดูนะ
เอาสิ
อุ้ยจริงๆเดี๋ยวเราถามเรื่องเสื้อชูชีพด้วยดีไหมซื้อไปทิ้งไว้ที่บ้านสักอันเผื่อให้อู่คำมาแล้วอู่คำจะได้มีเสื้อใส่แล้วก็โดดลงน้ำไง
เพื่อ โอ้โห เฮ้ยป่านทะเลต้นนี้นะ
อ้าวก็พัทยาเนาะ
เดี๋ยวเฮาจ้อนขาส่งก่อนเฮาสิลงไปน้ำ เห็นสัมผัส รู้สึกว่าสิได้ไปทะเลไวๆ เนาะไอ้วันเนาะ
หมื่นซับ
หมื่นซับ
<laughs> หมื่นซับปุ๊บเราก็จะไปเดินอย่างนี้กับน้ำเค็มๆไม่ใช่น้ำจืด
ฮะ นั่นนะ
เออเราก็จะไปเดินอย่างนี้
ไอ้วันเคยซิมบ่
ชิมดิก็เวลาเราเล่นทะเลคุณไม่อยากกินคุณก็ต้องกินนะเพราะว่า
เนาะ เนาะเฮาถึงน้ำเวลาเอาปากหน้าลงมันก็มันต้อง
เออ
มีติดศพมาอยู่แล้วแต่ว่ามันเค็มหลายบ่
ก็เค็มอยู่แต่ก็ไม่ได้ก็เค็มอ่ะก็เค็มอ่ะ อธิบายไม่ถูกว่าเค็มหลายหรือเค็มน้อย แต่ว่าสนิมขึ้นอ่ะ คือสังเกตถ้าโตยไปทะเลนะโตยสังเกตเลยว่าเขาจะไม่ค่อยใช้เหล็กเขาจะใช้ไม้
โอ้คักเว้ย เขื่อนอันนี้รู้สึกว่าต่างจากเขื่อนหลายๆบอนเนาะ อันนี้มันเป็นขี้ทรายล้วนเลยคล้ายๆคือแบบ อันนั้นเลยคือทะเลอีหลีก่อ สมชื่อพัทยาน้อยอีกว่
ไปดูเสื้อไหมว่ามันตัวก็เท่าไหร่แพงเปล่าวะ
ไปเออวันไปเบิ่งไป นะเด็กน้อย ดินน้ำนำกันตุ่มตามตุ่มตามเต็มคือสิมวนอีกขนาด เพิ่นน่าจะปิดอยู่อันนี้ ถามเขาสิ
โอ้อันนี้ให้ยืมเหรอคะหรือว่าขาย
ตัวไหนสู้สิบ่เช่าค่ะ
ค่ะ โอ้ให้เช่า เขาซื้อกันที่ไหนคะพี่เขาซื้อกันที่ไหนคะเนี่ย
ฮะ เขาซื้อกันที่ไหนหมายถึงซื้อ
เสื้อแบบเนี้ย
ซื้อเสื้อชูชีพมีขายไหมครับ
แม่หมามันสั่งมาลูกก็บ่หูว่าบ่เป็นของหนูน่ะ
อ๋อ
อ๋อหนูอยากได้ไม่ใช่อะไรหรอกหนูเดินมาหนูนึกว่าขาย
โอ้ยจะได้
ขอเดินดูที่นี้หน่อยนิดนึงนะครับ
หนูขอเดินดูหน่อยนะคะ
จะได้แค่โต ตัวนึงสิ
ตัวเท่าไหร่ล่ะ
ซื้อมาโตจะบาท
นั่นน่ะสิ
จำราคาซื้อมา
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
ขอโทษครับ นี่ฟรีสระว่ายน้ำเขาว่า ว่ายน้ำสำหรับเด็ก
มีสไลเดอร์ด้วยนะครับ
ว้าวน้ำแบบบ่ต้องเปลี่ยนเลย
เขาทำดีเนาะ
เออคักเลยเนาะ คักเลยไอเดียตัวนี้
นี่คือแบบว่า มีพื้นแบบว่าไม่ต้องกลัวเด็กจมไง
แมน
แล้วก็
มีเหล็กกั้นมีอย่างเรียบร้อย
แล้วก็ได้เล่นน้ำเขื่อนเหมือนกันแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเด็กน้อยด้วยถือว่าความคิดดีนะ
แมนแมนแมนน้อง
เราน่าจะมีอย่างนี้ในสวนเราเนาะ
รู้สึกว่าอยู่อ่ะนะ หลายๆบอนที่เป็นเฮือนแพบ่เคยมีแนวนี้
ใช่
บ่เคยมีอีหลี
หนูอะ ตรงนั้นก็สระใหญ่
มันสบายบ่ได้ฮู้บ่ มาแบบครอบครัวเนาะ
ใช่
มาแบบครอบครัวพ่อแม่นั่งกินพ่อแม่ซิวๆอยู่แล้วเด็กน้อยเขาสิมักหลินน้ำที่สุด
ใช่ อืม
เลยมีแบบบอนหลินน้ำไว้นี่สำหรับลูกค้าและลูกค้าพ่อแม่เขาเจ้าก็จึงบ่เด็กน้อยจึงบ่คล้องกลับว่าซั่นซะ
ถูกต้อง
คันมาน่ะส่วนหลายเด็กน้อยว่านะนี่เด็กน้อยมักสิคล้องกลับ
เด็กน้อยจะคล้องให้อยู่ด้วยซ้ำ
แต่อันนี้อย่าเฝ้ากลับอย่าเฝ้ากลับเลยแหละอันนี้นี่
อ่า
สบายเลยไป
ถือว่าโอเคนะเป็นไอเดียที่ดีมาก
แต่ว่า แมนแมนโอเคโอเคเลยแหละนี่บรรยากาศกำลังดีทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ว่าคักว่าคักเลย อยู่นี่
อันนี้ปิดกี่ทุ่มคะแถวนี้
มีร้านเปิดกลางคืนอยู่ค่ะ
โอ้มีบางร้านเปิดกลางคืนเนาะ
แม่นค่ะร้าน
อ๋อ
ร้านเดียวป่ะจ๊ะ
แม่นค่ะ
เออ
มีป่าหลายบ่อยู่นี่
ไม่มีใครมาซิดเบ็ดบอกจ้ะแม่ ไม่มีใครมาซิดเบ็ดบอก
มีหลายคือกัน
หลายคือกัน
อ๋อ
ก็กลางหม้อกันค่ะ
กลางมอง เอาเบ็ดตีแบบเหยื่อแบบหน้าดินได้บ่
เอาเบ็ดมาสิก็มี
คักเนาะ
โตยปะเดี๋ยวพี่จะพาโตยขับ มอไซค์พี่จอดรออยู่นั่นเห็นไหม
ขับไปขับแท้ไป
เออไปเดี๋ยวพาไปขับ
ขับแท้ มีเสียงเอื้ออาละแสดงว่าแพ้วละ โอ้ยขับนี่แกสูงลงก็ได้
เฮ้ยเราไม่ได้อยู่บนเรือโน่นอ่ะอยู่ในน้ำแล้วไปถึงก็บิดกุญแจแล้วก็เปิดรถแล้วเรา
<laughs> จอบสิรักของเขาอีกละ
เออว่ะ
อะไรก็สิเอาของเขาเบิด
ทำไม พวกเรานี่เป็น
เฮ้ยอย่าใช้คำว่าพวกสิผมไม่ได้เว่าจากบาท มีแต่คุณเว่าคนเดียว
ไม่เป็นพวกกันทิ้งกันเลยเหรอ
มานั่งกันแล้วใช้คำว่าพวกก็ได้เลย โอ้บ่ได้บ่ได้
ทิ้งกันเลยเหรอ
อู้บ่เท่านั้น อู้สุดยอดเลย
อุ้ยเราชอบขับเจ็ตสกีอ่ะ
โอ้ยเราก็ชอบแต่เสียดายเราไม่เคยขับ
เดี๋ยวไปดำเนินสิ
ไม่เคยขับจะชอบได้ยังไง
มันมีบ่อเจ็ตสกีนะเราน่าจะ พี่เคยขับอยู่ทะเลครั้งเดียว แต่ว่าอันตรายอยู่ตรงเนี้ยขับในเวลาขับเจ็ตสกีมันจะอันตรายหน่อยนึงตรงที่ว่า ตรงเขาเรียกไงดีใต้น้ำแถวเนี้ยมันอาจจะยังมีตอไม้อยู่
อืม
มันอาจจะยังมีความอันตรายอยู่นิดหน่อยพี่ไม่มั่นใจว่าสมัยนี้เขาเอาออกหมดหรือยัง ช่วงที่น้ำลดอ่ะ เขาเคยแบบว่าขุดตอออกกันไง
อืม
ที่เขื่อนนี้น้ำลด สมัยก่อนนู่นเมื่อประมาณ น่าจะหลายปีแล้วแหละถ้าจำไม่ผิดนะคุ้นๆว่ามันมีการเอาตอไม้ออกอยู่แต่ว่า
อืม
เอาออกขนาดไหนเราก็ไม่รู้
แต่ว่าเขื่อนตัวนี้บ่สู่เขื่อนตัวที่สุดก่อนนี่เนาะเป็นเขื่อนมาลืมชื่อละ
อันนั้นเขื่อนกาฬสินธุ์เขื่อนลำปาว
แม่นเขื่อนลำปาวตัวนั้นป่าป๊าดที่เราจะเป็นไหลกระดักกระดอกกระเดี้ย
ไม่แน่นะเราอาจจะเจอก็ได้ทางนู้นอ่ะที่เขา อาจจะไปตกปลากันทางนู้นเพราะทางนี้มันเป็นแพอาหารไง มันเป็นแพร้านอาหาร
เนาะ แถวนี้สิเป็นร้านอาหารทั้งหมดเลย
ใช่
โอ้ คนน่ะนะคนมากินกับซีร่อนกินอยู่บ่
เอาเรือเรา
นี่คือเฮาอีกละ
น้ำท่วม
ในกับของเฮาหมดอีกละ
<laughs>
โอ้บรรยากาศดีแต่ว่าคนเริ่มหน่อยเนาะ น่าจะกลับบ้านเบิดแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นเรือเหล็กหมดแล้วมันไม่ใช่เรือไม้ เอาเว้ยอันนี้มีสไลเดอร์ด้วยโต่ยความไฮโซ
โอ้ไฮโซ
มีสไลเดอร์ลงน้ำด้วยอ่ะ
โอ้อันนั้นมีสไลเดอร์อันนี้มีเครื่องบินพุ่นนะ
<laughs> ไม่เนี่ยเครื่องบินแค่เล่นบนบกไงแต่นี้มันตูดลงน้ำเลยเด้อ
โอ้อยู่ในอากาศนั่นน่ะอยู่ในอากาศนั่นน่ะ
เฮ้ยโต่ยพี่อยากได้อย่างนั้นแล้วตรงศาลาเราอ่ะแล้วก็ตะลูดลงไปในน้ำเลยคงจะเท่เนาะ
เท่เท่
ทำยังไงดีถึงจะได้วะ คิดแผนก่อนทำยังไงดีถึงจะได้
ฮะ ไปกล่อมไม่โลดให้
<laughs> นั่นแหละแผน ต้องไปกล่อมยังไงไง
โอ้เห็ดหลังคาคอกงัวก่อน จึงว่าเอาเรื่องอื่นนะ เรื่องอื่นมันต้องเอาแต่ว่าหลังคาคอกงัวมาแล้วก่อน ยังมีแต่แฟชั่น
เฮ้ยเฮ้ยคุณจำได้ไหม โอ้ยเฮ็ดง่ายๆเออ
แป๊บเดียวก็แล้วละ
บัดนั้นจนบัดนี้ กี่เดือนผ่านไป
หลังคายังอยู่เดียวอยู่ที่จริงก็แล้วแรงเดียวก็แล้วแล้วบ่ได้ ยากคันว่ามีอุปกรณ์ครบพะนะ
อุปกรณ์ก็ครบแล้วขาดแต่เวลา <laughs>
เวลาก็มีอยู่แต่ว่าขาดแต่การลงมือ
นูน ชอบอ่ะสไลเดอร์
คักเนาะ
อืม
คนก็มาหลายอยู่เด้
ถือว่าเขามีการเขาเรียกไงดีวะ ทำทุกวิถีทางให้ อำนวยความสะดวกให้คนมาเที่ยวอ่ะอย่างเช่นเด็กชอบเล่นน้ำสไลเดอร์ก็โอเคนะ
แม่น
เป็นอุปกรณ์ที่แบบดึงดูดนอกจากลงโดดน้ำว่ายน้ำธรรมดาก็มีอะไรให้เด็กเล่นอ่ะแบบ
แม่น
วิ่งขึ้นวิ่งลงอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคมีสระว่ายน้ำนี่ก็ชอบนะ
สำคัญกับเด็กน้อยแหละ
โอ้สระ
พ่อแม่จึงมาส่วนหลายพ่อแม่มักพาลูกพาหลานมาลิ้นเด้
เออ อุ้ยคือถ้าเราเป็นเปิดร้านอาหารเนาะแล้วเรามีบ่อน้ำเนาะ สระน้ำนี่ก็เป็นสระแบบเนี้ย ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะถูกไหม
แม่น
เออปลอดภัยแล้วก็ไม่อันตรายแล้วก็พ่อแม่ได้อยู่นานๆด้วย เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆอู้ดูน่ะอะไรน่ะ อุ้ย
โอ้เขาจะเอารถไปจอดให้เลย
อุ้ยอันนี้เป็นแบบ สระน้ำไฮโซเลยสไลเดอร์เห็นไหมสไลเดอร์ใหญ่ๆอ่ะ
แม่นได้เสียเงินบ่วะ
ไม่รู้ <laughs> แล้วที่เขาติดป้ายไงที่คุณเห็นไงอะไรสระว่ายน้ำฟรีอ่ะ
แต่ว่าส่วนให ญ่เนาะรู้สึกว่าเขาเจ้าสิมาทางนี้หลายกว่า
เออ
เป็นหยังมันเลิกกว่าบ่มันไกลกว่า
อ้าว เจ็ตสกีเราก็จอดแถวนี้ตั้งเยอะอะโตย
เออย่างไปนี่ไปเพราะว่าย่างได้อยู่นี่แถวนี้มันตื้น
คุณไปปั่นจักรยานไหมไปดิไปดิ
เอาวะ
เออมา
มื้อไหนมาเอาซั่นของไผก็บ่ฮู้ สิไปขึ้นของเขามั่วๆนะ
เดี๋ยวพี่จะถือให้เขาไม่ว่าหรอกภาษาจักรยานน้ำเฉย
อู้ปลา
ๆใช่บ่
แม่น ไปเราต้องโอ้ย
ช่วยไว้ระวัง
โอ้ปลานิลไอ้วัน
ไหน
เด้ เด้ นี่
โอ้โหดูรู้แค่นี้รู้ไปเหลือปานิน
เอา
เฮ้ยโตแต่พี่ว่ามันเท่นะคุณมาถ่ายจักรยานคันนี้เลยอ่ะ
ก็เห็นอยู่ คุณจะขึ้นเหรอครับ
หนูอยากขึ้นอยู่นะ
<laughs>
โอ้ยมันน่าทำมาเล่นในบ่อคุณนะ มันทำง่ายๆนะ
ไม่เอาบอกผมมีปิง
บอกผมมีปิง <laughs> ก็คุณเอาปิงไปปล่อยเองนี่นะ
<laughs>
นี่ดูดิเห็นไหม
ลองขึ้นบอกไอ้วัน โอ้ยลองจับกล้องมึง
อุ้ยระวังระวัง น่ะเห็นไหมเห็นไหม อุ้ยอุ้ยระวัง น่ะ <laughs>
<laughs>
น่ะ
สูงรุดเลยมัน
<laughs> เอ้ยตายแล้วถ่ายเป็นหลักฐานแล้วคุณทำโซ่เขาหลุด
เฮ้ย
เห็นไหมมันเท่เนาะมันมีแบบเหมือนใบพัดอะโตย
เสียงเข้ากันวะ โอ้ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ
เอาเดินหน้าสิโอ้ถอยหลังเหรอ เออ อุ้ยมีหางเสืออยู่ข้างหน้า
อันนั้น รู้สึกว่าโซ่เขาบ่ดี
เท่อะชอบ
โซ่เขาบ่ดีไอ้วันไป
เหรออยากได้อะ เนาะ
เอาไปไว้ส่วนในวันวะ
เออ ดูดิมันก็ทำง่ายๆนะถูกไหม
ง่ายๆ แต่ว่าจะทำเพื่อ
เอาจีบเล่นไง
ไอ้วันสิหีบลิ้นประมาณเทื่อเดียวสองเทื่อแล้วก็ไปแบบ แท้ ลิ้นแต่เทื่อเดียวละโอ้เบิ่ง
อุ้ยสวยเนาะ
แมน
เฮ้ยมันเป็นพืชน้ำที่สวยนะ
ดอกยังวะ
ไม่รู้ แต่สวยเนาะ เสียดายบ้านเราอยู่ไกลไม่งั้นจะขโมยไป ปลูกขยายอยู่ที่บ้านตัวเอง
เนาะ
แต่ว่าเราไม่เอาไปหรอกเพราะว่ามันกลัวมันตาย เพราะเราอยู่ไกล
เป็นคนรักต้นไม้ซะงั้นกลัวมันตาย
รักขโมย
เป็นคนรักนะครับวันนี้เป็นคนรัก
<laughs> เป็นคนรักต้นไม้ด้วยนะไม่ใช่รักธรรมดา <laughs> ไป
สุดยอดนะทุกคนเนาะเมืองฟ้า งามงาม นี่การมาครั้งนี้นี่บ่เฮ็ดให้เฮาเสียล้าเนาะทุกคนเนาะบ่ไหนที่เฮาบ่เห็นเฮาก็ได้เห็นเบิด แถวนี้นี่ก็บ่ธรรมดาเด้อโซสิได้มานะ ทางมาซ่องเม็กพี่เด้อ บ่มีโอกาสสิได้มาวะ แท้ใต้สุดของลาวน่ะ ทางมาอุบลน่ะคันว่าไอ้โรดบ่เกิดอยู่นี่เฮาสิได้มาวะ เออ ตั้งใจมาเฮียนพรรษา กะแม่นอยู่เนาะแต่ว่าหลักๆกะมา พาให้โรดมายามบ้านมายามพี่น้องเพิ่นแหน่ที่จริงกะเพิ่นยามเวลาน้อยเดียวน้อยอีหลีก็ ไปวันบ่ให้เพิ่นยามดนเลยว่า
เดี๋ยวโตยไม่มีเวลาถ่ายคลิป
กลับมาพี่ เน่
<laughs> ไป
เนาะ
อำพี่เพื่อนเด้ เดินเข้ามาในบ้านเพื่อนถามหาโรดไม่อยู่เนาะโรดอยู่กับโตยใช่ไหม
เออมื้อวานนี้นะแม่น
เออเอ้ยก็แบบเดินแกล้งเดินเข้าไปแล้วก็บอกว่า มาหาโรดจ้า เพื่อนก็จำเอ้ยได้อยู่แล้วเนาะ เพื่อนก็เลยว่าไม่เห็นนะยังไม่มาเลยไอ้สงสัยไปกับพี่มั้งพี่สาวเขาอยู่กรุงเทพแล้วเขาก็จริงจังมากนะทำหน้าจริงจังว่าแบบว่า
อืม แม่น
รถไม่ได้มา รถไม่ได้มานะอะไรอย่างเงี้ย
เอาไอ้วันว่าเราลักหนีออกจากสวนบ่แม่นเนาะ
เออบอกว่ารถหายออกจากบ้านไป2-3 วันแล้วได้กลับมาไหม
อ๋อ อืมมาถามเพิ่นว่าได้กลับมาไหมไอ้โรดไปหันบ่
เออ เออเพื่อนก็ตกใจเนาะน้องชายเพื่อน หายไปเนาะ
เป็นจังไดบัดนี้
แล้ว เพื่อนก็จริงจังแล้วบอกว่าไม่ได้มาไม่ได้มานะไปบ้านนั้นบ้านนี้มั้งพี่เพื่อนอยู่กรุงเทพเด้
อืม
เสร็จปุ๊บเอ้ยก็สงสารเนาะเพื่อนก็เฒ่าแล้วเนาะ <laughs> เราก็เลย
สมควรสงสารแต่โดนละสมควรตั้งแต่แรกแล้วไอ้วัน
เพราะเพื่อนแบบเหมือนถ้าคนไทยเขาเรียกหน้าถอดสีอะนะ
แม่น
คือแบบตกใจอะ
น่าลา
เออเราก็เลยแบบอืมหนูล้อเล่น
<laughs> สร้างว่าไอ้วันไปย่อไปกวนเพิ่น
<laughs> นี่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 สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำไปไปไปเราต้องเดินขึ้นแพนั้นไหมเพราะว่ามันน่าจะเป็น
อืมไปเฮาย่างเข้าไปในหนึ่งไป ไป
สระของแพนั้น
คุณจะเล่นได้ไหม
เราไปดูเป็นไอเดียที่เราจะได้เอาไปทำที่สวนของเราโอเคไหม
ใน เอานี่ได้ไปเฮ็ดสวนอยู่สวน
<laughs>
มีการเว้าจริงจังอีกเด้ ทำไอดีอะโอเคไหมเด้ คือขนาด <laughs>
อันเนี้ยเขาเรียกว่าของมันต้องมีป่ะ
แมน
เออของมันต้องมีนะคะถ้าคุณจะทำเกษตรเชิงท่องเที่ยว ถูกไหม
อืม ของต้องมี
ของมันต้องมี
มีก็มีซะนะ
<laughs> เราก็จะไปช้อปปิ้งไอเดียกันก่อน
คนมาหลายหลายทุกคนแถวนี้
เขาเปิดกลางคืนด้วยนะรู้สึกว่าจะเป็นร้านนั้นเปิดกลางคืนอ่ะอ้อยๆที่เขาพูดเมื่อกี้เนี่ยจำได้ไหม
แม่นอ้อยทิพย์พุ่นน่ะ
เออ นี่เขาขันเรือขึ้นกันใหญ่ละ
แม่น บ่ฮู้ว่าขี่อันนี้ราคาเท่าใดบัด
อันนี้น่าจะเป็น ชั่วโมงไหม
ชั่วโมงมันเท่าใดวะ
อาจจะ200-300ไหมไม่มั่นใจเราถามเขาได้อยู่นะ
โอ้ยชั่วโมง200-300เป็นตาขี่อยู่ก็
เหรอ เดี๋ยวถามดูให้แต่ว่าน้ำมันมันลิตรละ40-50 บาทแล้วไง
น่าจะแพงกว่านั้น
เดี๋ยวเราถามเขาดูไหม
ถามก็ได้ไม่ถามก็ได้ เรามาอย่างเบิ่งเฉยๆแล้วเดี๋ยวเราก็กลับ ไอ้รถเอาเฮามาทิ่มไว้นี่ทุกคนแล้วเพิ่นก็เข้าไปบ้านเพิ่น เพิ่นไปเอาไก่ตีเนาะทุกคนเนาะที่ว่าเพิ่นไปฝากไว้นำพี่น้องเพิ่นอยู่หั่น
แค่จะขึ้นบอกว่าอันนี้ก็ได้นามูยังไงนะ
มีแต่ผู้สาว มีแต่ผู้สาวน้อย เสิร์ฟอาหาร โถ่ไปพัน
คืออาบน้ำเสร็จเล่นน้ำเสร็จซื้อเสื้อผ้าเปลี่ยนได้เลยอะ
แม่นเด้เด้เสื้อชูชีพ
ให้เช่า
พาเอ้ยวัน
ฮะ
สุดยอด
อุ้ยเห็นไหมเขาให้เล่น
และสุดยอดอย่างวะนะ เดี๋ยว เสียดายบ่ได้มาลิ้นซ้ำ นี่ทุกคนตอนนี้เราได้มาฮอด จุดที่เป็นซาไรเดอร์แล้วทุกคน
สไลเดอร์
โหเป็นตาคีขนาด
น้องคะน้องคะน้องคะ น้องคะ พี่ถามหน่อยไอเจ็ตสกีนี่ที่อยู่ตรงนั้นเยอะๆอะค่ะเขาให้คนเช่าหรือเขาเป็นของเจ้าของส่วนตัวคะ
เขาไว้ให้คนเช่าครับ
เขาไว้ให้คนเช่าเนาะเขาคิดค่าเช่ายังไงรู้ไหม
ไม่แน่ใจฮะต้องลองคุยกับเขา
โอ้
อ๋อโอเคโอเคได้ค่ะพี่ขอลองเดินเล่นดูหน่อยเนาะเราปิดร้านกี่โมงคะเนี่ย อ๋อ
ทุ่มหนึ่ง เขาบอกว่าทุ่มหนึ่ง
นี่เห็นไหมเขาไฮโซกว่าร้านอื่น
ทุ่มหนึ่งกับประมาณ 6 โมงบ่5 โมง
7 โมง
7ว่ะ
เขาไฮโซกว่าร้านอื่นตรงที่ว่านอกจากเขามีสระว่ายน้ำเด็กแล้ว
แมน
เขายังมีนี่เราขึ้นไปดูไหมขึ้นไปดูปะ
มั่นใจ
ทำไมอ่ะ
คุณอย่าลื่นลงนะ ถ้าคุณจะลื่นคุณเอากระเป๋ามาไว้นำผมก่อน
กระเป๋าเราอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วไม่เป็นไรเอา
นี่ไปขึ้นสบายเข้าไปเบิ่งภาพมุมสูงน้ำกัน
เออ
โอ้สูงเติบอยู่เด้อ
โอ้
โอ้โห ทุกคน
นี่อันนี้ก็สำหรับเด็กน้อยนะคะ
แมน
นี่เลนเด็กค่ะ นี่อาจจะเลนอนุบาล
ไปแล้ว คุณอรวรรณสำหรับเด็กเอาสิ
เฮ้ยของหนูต้องเป็นผู้ใหญ่
<laughs>
อันนี้เด็กเด็กประถมเด็กเด็กประถมนั่นเด็กมัธยม
นะ
อันนั้นเด็กมหาลัยเราขึ้นไปดูของเด็กมหาลัยดีกว่า
อันนั้นปริญญาตรีอันนั้น
ฮะ
เริ่ม
เออปริญญาตรีใช่แล้ว
ปริญญาตรีแล้วอันนี้ โหพุ่นใส่แผงโซลาร์เซลล์ดูดน้ำมาใส่เอาไว้วัน
เออว่าเก๋ไหมอ่ะ
เก๋มากครับ
เห็นไหมถ้าเราไม่มาเราก็จะไม่เห็น
ใส่แล้วครับ แสดงว่าเดี๋ยวตอนนี้นี่นะแม่น น้ำออกมาแสดงมันโยดออกมาเลย
เขาใช้แค่สี่แผงเองนะโต่ย
1 2 3 4
เออ
4แผงให้มันได้น้ำแบบนี้สูบแต่ทั้งลุมมาเลยเนาะ
ใช่
นี่
แล้วคุณดูนะ คุณดูว่า
โอเค
เขาเรียกว่ายังไงดี มันถูกต้องเลยเขาไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ที่ว่า
ฮะ
เพราะว่า แดดมาร้านเขาก็เปิด ใช่ไหมล่ะพอแดดมืดร้านเขาก็ปิดก็ไม่จำเป็นต้องใช้สไลเดอร์
ครับ แมนครับ
นั่น
โอ้โหทุกคนเบิ่งบรรยากาศวันนี้ โอ้สุดยอดเลยนะทุกคน สุดยอดอีหลีการมาครั้งนี้ เฮ็ดให้เราได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ มาพี่เปิดมุมมองทางนั้นก็มีทางนี้ก็มีเป็นเขื่อนเนาะทุกคนเนาะ มันข่าวว่าใหญ่เลยใหญ่หลายเลยเนาะไอ้วันเนาะ เอาทุกคน
เราได้เห็นแล้วว่า ของมันต้องมีอะไรบ้าง
เอาก่อน แมนเธอหน้าไอ้วันที่ไปเฮ็ดอันอาหารเปิดแข่งกับเขาอยู่นี่แล้วไอ้วันต้อง
ที่เรา
คิด
เราจะย้าย
อย่างที่
เราจะย้ายอย่างนี้ไปไว้ที่หนองคาย
แมนบอไอ้วันต้องไปเฮ็ดแข่งไหม
เอ้ยเราเอ้ยมีบ่อเราดิสามบ่อ
บอเฮ็ดแข่งอยู่เขื่อน
เฮ้ย
เปิดร้านอาหารแข่ง
เจ๊งก่อนเขาพอดีทำกับข้าวไม่เป็น
<laughs>
เราต้องไปในจุดที่เราไม่มีคู่แข่ง
แม่นแม่น
ลูกค้าเราทำอะไรมาก็ต้องกินเพราะว่า
แม่นปลาซ่า จุปักทูบกินเบิด บ่มีไผบ่มีไผเฮ็ดเลย
ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้
บ่มีไผเฮ็ดเลยบ่มีคู่แข่งอีก
นิสัยนิสัย
<laughs>
เอ๊ะ
นี่เนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ที่ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมเบิ่งภาพมุมสูงนำกันเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องการ์เดนที่นำเด้อ
ถ้ามาบ้านน้องข้าจะบ่ให้ น้องจะพาขี่จ้างเลาะแอวพางอ ไปเที่ยวแดนไกลผู้ไฟจืนบานคันบกเกียดน้องข้างคนขี้ลายอย่างนอ น้องคนบ้านนอกบ่มีสีสันแต่ความสุขสันต์ธรรมศาสตร์หลายหลาก บ่อึดบ่ยากมักพ้นนาสวนมาเตอะเนื้อนวลมาสวยแห้งพวกข้า ใจเอ้ยอยู่จะได้เดนี้ยินเสียงขานี้สอยวนจอยกา หีบมาอยากเป็นชู้ข้าจา คันอยากมาห่วมเขาเป็นเจ้าของคู่นา หักใจเป็นเบ้าหักสาวเป้าเปียวหักสายไม้เกี้ยวมาเป็นชู้ข้า น้องก็บอกว่าอยากมาเป็นเคยมาเติบปีเอ้ยคันบ่จูลอกน้อง ถ้ามาบ้านน้องข้าจะบ่ให้ย่างน้องจะพาขี่จ้างเลาะแอวพางอ ไปเที่ยวแดนไกลผู้ไฟจืนบานคันบกเกียดน้องข้างคนขี้ลายอย่างนอ น้องคนบ้านนอกบ่มีสีสันแต่ความสุขสันต์ธรรมศาสตร์หลายหลาก บ่อึดบ่ยากมักพ้นนาสวนมาเตอะเนื้อนวลมาสวยแห้งพวกข้า ใจเอ้ยอยู่จะได้เดนี้ยินเสียงขา นี้สอยวนจอยกา หีบมาอยากเป็นชู้ข้าเจ้า คันอยากมาห่วมเขาเป็นเจ้าของคู่นา